พี่คริสค่ะ พี่คริสเกิดปีอะไรเหรอคะ
I was born in nineteen seventy-eight แต่ถ้าเป็นปีไทยก็เป็น two thousand five hundred twenty-one โอ้โห ยาวจะเกินสองห้าสองหนึ่ง
อือหือ ครับผม
อยากรู้ไปทำไมคะเนี่ย
อ๋อ หนูแค่อยากรู้ปีนักษัตรค่ะ
โอ้ถ้าปีนักษัตรเนี่ยก็คือต้องเป็นเรื่องของ Chinese Zodiac
พี่นะก็เกิด Year of the Horse นั่นก็คือปีมาผัวนั่นเอง
มะเมีย
อ่าปีมะเมีย นั่นแหละเป็นปีม้า
ครับ
พี่เต้ล่ะครับ เกิดปีอะไรล่ะครับ
อ้าว Year of the Cock สิครับ
เออ cock คืออะไรเหรอคะ
ไก่ลูกพี่ไก่ละกา
โอ้ โอ้พี่เต้ครับ cock นี่ก็อาจจะเป็นเหมือนไก่ตัวผู้เลยนั่นนะครับผมเนี่ยนะฮะ
ใช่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 
ส่วน hen ก็จะเป็นไก่ตัวเมียนะฮะ chicken คือไก่ทั่วไป
ครับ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 
แต่ถ้าปีระกาเขาเรียกว่า
ครับ
Year of the Rooster นั่นเองครับคือเขาจะโชว์ว่าเหมือนกับ
เอาเหรอ
คือเขาจะพยายามเลือกไก่ที่มันดูแบบมีพลังดูกำยำหน่อยนั่นเองฮะ
ว่าแต่แล้วน้องเพลงอะลูกหนูเกิดปีอะไรคะ
เกิดปีมะเสงค่ะ
อ๋อ Year of the Snake งูเล็ก
อืมงูเล็กอืม
ยังเด็กอยู่เดี๋ยวโตขึ้นไปก็เป็นมะโรง
จะบ้าแล้วครับพี่เต้ครับ
อ่า ทำไม
มะเสงก็ต้องเป็นมะเสงตลอดชีวิตนี่ครับไม่ใช่แบบงูเล็กจะมาโตเป็นมังกรใหญ่อย่างนั้นโอ้
โอ้โหแต่ว่าด้วยปีมะโรงหรือ Year of the Dragon นะครับบอกเลยว่าตรงกับภาพยนตร์ที่เราจะไปเยือนเลยวันนี้เลยเราจะไปเยือนภาพยนตร์เรื่อง Dragon Blade กองทัพต่างชาตินำโดยวัวอันและลูเชียสสองแม่ทัพผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏต้องร่วมมือกันต่อสู้กับกองทัพของทิเบเรียสแม่ทัพโรมันผู้ชั่วร้ายที่หวังจะบุกยึดจีน
Dragon Blade แม่ชักอยากจะดูนะครับว่าใบมีดหรือว่าดาบของมังกรจะเป็นอย่างไร เราไปดีกว่าครับ โอ้ย
อุ้ย อะไรทิ่มเนี่ย
โอ้โห
อุ้ย
อะไรทิ่มเลยนะครับ มาจะเป็นพี่ข้างหลังแล้วครับผม
ละ
แล้วก็คงจะเป็นสวอดบ้างละครับ
ซอด
สอดสอดมาหาว่าสอดรู้สอดเห็น
ไม่ใช่ครับพี่นาครับดาบเนี่ยนะมันต้องออกเสียงว่า sword
แต่มันมีตัว W อยู่ตรงกลางนะ
W ไม่ออกเสียง
อ๋อ silent W เหมือนคำว่า wrap ที่แปลว่าห่อหรือ write ที่แปลว่าเขียนงี้ใช่ไหม
อืม ถูก
ดังนั้น sword เนี่ยนะครับตอนที่ผมถามเนี่ยว่า sword ก็คือดาบนะครับ เพราะว่าหนังของเราเนี่ยมันมีคำว่าชื่อ blade ด้วยใช่ไหม
ถูก
ดังนั้นเนี่ยไม่เห็นมีขนมปังเลยครับพี่เต้ครับ
นั่นนั่นนั่นมัน bread bread
คำว่าเบดคือใบมีดค่ะ
เอ
อ๋อ blade ก็คือใบมีดหรือว่าคืออีกหนึ่งชื่อของคำว่าดาบนั่นเองใช่ไหม
อ ไอตัวตัวคมๆอ่ะตรงนั้นแหละ
อ่านะครับผมดาบนะฮะ
เออแล้วแล้วทำไมพี่ๆพวกนี้เขาอ๋อเข้าใจแล้วนี่ยังยังไม่ได้เอาดาบออกมา
พี่เต้คะ
จ้าลูก
นอกจากจะไม่มีดาบแล้วเนี่ย ยังไม่มีดราก้อนอีกนะคะเนี่ย
ดากอนโอ้น้องหมายถึง dragon dragon คือคือดากอนแบบคนไทยเรียกเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสากลเนี่ยจะออกเสียงว่า dragon นี่มีหลายๆตัวอย่างเลยครับที่เราออกเสียงแบบหนึ่งนะแล้วก็ให้ออกเสียงว่าเอิ้นให้หมดนะยกตัวอย่างเช่นน้องเพลงช่วยพี่เต้หน่อยลูกแซลมอน
อ่า อ่า
Salmon
เก่งมากปืนใหญ่ปืนใหญ่ที่เราออกเสียงว่า
เออ
cannon เนี่ย
Cannon
อื
อ่า
ม
แล้วสล อนล่ะ
อ้าวอ้าวมาหาว่าพี่สลอนเนี่ย
ไม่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 น้องน่าจะถามถึงร้านทำผมของสุภาพสตรีอะครับ
Salon นั่นเองครับ
มันอ่านว่าสลอน
อ้าวเหรอ
ถูกเหมือนไอ้เนี่ยไอ้ไอ้บัตรที่ไว้ฉีกไว้เป็นส่วนลดอะ
อ้าว อะไรครับ coupon
ครูพร
อ่า
เออ
coupon ใช่ไหมครับ
และประโยคที่เราจะหยิบยกมานะครับเป็นบทสนทนาที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงสงครามเนี่ยบางครั้งบางทีความเมตตาปราณีเนี่ยยังคงมีให้เห็นอยู่ในประโยคที่ว่า
I beg of you, spare him. He's committed no crime.
แม่นะครับประโยคแรกนะครับก็คือ I beg of you ที่จริงแล้วแค่ใช้ I beg you ก็คือผมขออ้อนวอนแล้วแต่ถ้า I beg of you เนี่ยนะครับมันจะเป็นการแบบอ้อนวอนแบบสุดๆเลยเพราะว่าถ้าไม่ทำสิ่งนี้หรือว่าไม่เกิดสิ่งนี้นะครับอาจจะมีผลกระทบที่ร้ายแรงดังนั้นก็อาจจะมีคำว่า of ก็คือแบบขอร้องอ้อนวอนจริงๆเถอะนะ
โอ้อ้อนวอนเลยว่าให้
นะครับ
spare him
สแปร์ค่ะพี่เต้
อ๋ออ๋อเหรอ
อ่าแปลครับพี่เต้
อ๋อ spare ขอโทษ
อ่านั่นนะครับ
อ๋อ spare him คือไว้ชีวิตเขาเถิด
อ๋อ นะครับจริง spare นะครับก็แปลว่าเหลือไว้นะครับก็คือให้จงคงอยู่ไว้นั่นเองนั่นนะครับ
อืมครับ
หรือ spare ก็จะแปลว่าอะไรที่เป็นเหมือนกับไว้ไว้ไว้สำรองไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับ
สำรอง อืม
he's committed no crime อย่าลืมนะครับ commit ก็แปลว่าได้ลงมือทำอะไรบางอย่างและเป็นอดีตเป็น ted ก็ต้องออกเสียงทิดด้วยนะครับ he's committed no crime อาชญากรรมหรือว่าความผิดทางกฎหมายคือ crime แต่ถ้าอาชญากรก็คือ criminal นะจ๊ะแล้ววันเสาร์และวันอาทิตย์เย็นๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับมาดูพวกเราเสิร์ฟภาษาอังกฤษสนุกๆกันในรายการ Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนัง
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนังทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า เท่านั้นนะครับ ไหน ๆ เรามาอยู่กับพี่น้องเรานักกังฟูแล้วเนี่ย เรามาฝึกพลังฉี่กันต่อดีกว่า
อ่าชี่ครับชี่ครับเอ
พลังฉี่ อุ้ยตายแล้ว โอ้โหต้องขออภัยพี่น้ากับน้องเพลงเอ้าน้องไปไหนแล้วอะ
อยู่นี่ค่ะ
ดีนะ น้องเอาตัวรอดเก่งดี
แต่ผมจะเป็นลมอยู่แล้วนะครับพี่เต้ยังอีกยังไม่ไปห้องน้ำอีก
อ่ะ ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Mono ยี่สิบเก้า
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Mono ยี่สิบเก้า และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง ไอ จี TikTok Twitter และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอทโมโนยี่สิบเก้าดอท
โมโนยี่สิบเก้า ดอทคอม
คอม